สวัสดีครับ ก็ยังอยู่กันในเกม Line Brown Story นะครับอ่ะตัวเกมนี่เปิดมาอาทิตย์นิดๆแล้วนะ แล้วก็คนเข้ามาเล่นกันค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายครับ ตอนนี้คือบอกเลยว่าคนกำลังเริ่มทยอยเข้ามาเล่นนะ เพราะว่าระบบเกมเนี่ยค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับ คือแรกเริ่มเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องเติมเงินเลยนะอ่าเรียกได้ว่า ฟาร์มง่ายครับ ตอนนี้คือบอกได้เลยว่าสนุกสนานนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาตะลุย World สาม นะครับ คือตอนนี้ระบบด่านครับก็คือ World นะ ในหนึ่ง World จะมี สามสิบ ด่านนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ มีหนึ่งมีมีถึง World สาม นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็ เล่นเล่นไปคุยไปนะอ่าจะเคลียร์แล้วนะครับ คือคนที่เล่นก่อนหน้านี้ น่าจะเคลียร์ไปหมดแล้วสำหรับเอ่อ ด่านนะครับ World ขีดสามสิบนะครับ คือตอนนี้เนี่ยไปฟาร์มมังกรกันหมดแล้ว ตอนนี้ของผมอ่ะ ไปพึ่งตี้เขาอยู่นะ เออ ก็เลยโดนไล่มานะครับ บอกว่าไปเคลียร์ด่านหน่อย <laughs> จะได้ช่วยมาตั้งตี้นะครับ อ่ะวันนี้ก็มาตีกันนะ เหลืออีกแค่หกด่านนะครับ บอกเลยครับว่าสนุกมากช่วงนี้ คนกำลังทยอยเข้ามาเล่นกันนะ คือสายฟรีตอนนี้อยู่ได้เลยครับ เดี๋ยวผมค่อยๆจะทำคลิปให้ดูนะครับว่า สายฟรีไปฟาร์มอะไรตรงไหนดีนะครับ เดี๋ยววันนี้มาเคลียร์ด่านมังกรกันก่อนนะ อ่า เผื่อน้องๆเนี่ยจะมา คือตัวที่ผมมีตอนนี้นะครับ ตัวที่ผมมีตอนนี้เนี่ย ตัวโคนี่เวทเนี่ยได้มาฟรีนะครับ แล้วก็เจ้าหมีนะครับ ผมใช้เป็นหัวหน้านะ อันนี้ครับ มันจะโยน damage เข้าไปใส่บอสเลยนะครับ ก็ถือว่ารุนแรงใช้ได้นะ อันนี้คือบอกเลยนะครับว่าตัวฟรีที่แจกมาตอนเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเกิดเราปั้นจนเวลตันนะครับ ก็ถือว่า ถือว่าไอ้นี่เลยนะ เอามาใช้ได้เลยนะครับ มีบราวมีมูนครับ หลายตัวอยู่เหมือนกันนะ วัตถุดิบก็ไล่เก็บเอานะครับ คือเกมเพิ่งเปิดมา ประมาณ แปดเก้า วันเองนะ ผมเห็นหลายคนนี่คือเลเวลแบบว่าไปไกลมากแล้วครับ เพราะว่ามันฟาร์มไวนะ คืออย่างที่บอกนะครับว่าระบบตี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเอื้อนะครับทำให้เล่นกันสนุกมาก อันนี้ครับรอบนี้คือผมเนี่ยเอา ไอ ดี ที่สองนะ ก็ถ้าเกิดเป็นในเกม LINE Rangers นี่คือเอา ไอ ดี สามนะครับ เอา ไอ ดี สามมาฟาร์มนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้จะลุยกันให้เคลียร์ด่านมังกรเลยนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่า เออ ตี้นี้จะไปรอดไหมสำหรับด่านมังกรนะครับ คือตี้มังกรเนี่ย ต้องแข็งแกร่งนิดนึง ผมคิดว่าน่าจะไหวมั้ง อ่ะพี่หมีบราวน์ โอเคอ่ะเพื่อนแทรกเข้ามาเล่นไม่เป็นไรครับ ก็เพื่อนผมหมดเลยนะครับ อ่ะแบบนี้ก็น่าจะผ่าน <laughs> คิดว่าน่าจะผ่านมังกรได้อยู่เหมือนกันนะ เออเพราะว่าด่านตรงนี้นี่คือสบายๆแล้วอ่ะมาสามคนแบบนี้ น่าจะ ผ่านสบายนะครับไปลุ้นแค่มังกรนะผมว่าเพื่อนผมก็น่าจะ เคลียร์ได้อยู่นะครับ คือตรงนี้ด่านอะบอสอะมันเลือดน้อยครับ ผมว่ามันน่าจะจบไวเหมือนกันนะ เพราะว่าดูนะครับตัวเลเวลลูกน้องนี่อ่อนมากเนี่ยแป๊บเดียวครับเคลียร์หมดเลยนะ ตอนนี้ผมเก็บเอ่อ orb นะครับ orb ก็คือเหมือน ruby ในเกม LINE Rangers นะเก็บไว้ก่อนคือผมรอ gen ใหม่นะครับตัวละคร gen ใหม่มันต้องมีโหดกว่านี้แน่ๆล่ะผมอดใจรอดีกว่าคือตอนนี้เท่าที่เปิดมาเนี่ย มันมีตัวดีๆพอใช้ได้แล้วเนี่ยทีมผมเนี่ยเอาแค่นี้พอละ อ่าแล้วก็มีอีกทีมหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยจัดเป็นทีม support ครับเพราะว่า มีคนที่แบบว่า เก่งอะ่ะคือแบบปั้นจนโตโหดมากแล้วอะผมก็ไม่ดื้อนะครับ ไปเล่นสาย support ก็ได้นะ อ่ามีจัดทีมเอาไว้นะครับ โอเคไปลุยกันเหลืออีกแค่ห้าด่านสุดท้ายอ่ะเรามาเคลียร์มังกรไปด้วยกันนะครับ ก็โอเคครับผมรับเพื่อนเข้ามาในตี้เลยนะก็ไม่เอา อ่ะมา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 เข้ามากันเลยครับ เข้ามากันเลยถ้าขนไม่พอที่ผมซื้อเลยนะครับจะได้มีตี้มังกรนะ เออ โอเค ไปลุยกันครับคือเตือนไว้ก่อนนะเกมนี้กินแบตโคตรเลยครับ ต้องพก power bank ไปก็ได้นะแต่ว่ามือถือของผมเนี่ยมัน ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับก็สบายๆอยู่ครับ เครื่องก็ไม่ค่อยร้อนมากนะ เอออย่าเล่นในที่ร้อนๆก็พอนะครับอาจจะหัวร้อนได้อยู่ อ่ะมาลุยกันครับ ตัวนี้บอสเป็นอะไรเนี่ยอ่า จำชื่อไม่ได้แล้วว่าตัวมวยปั้มนะครับตัวมวยปั้มในเกม LINE Rangers นะครับ ชื่ออะไรสไตล์เออชื่อสไตล์เพิ่งนึกชื่อออกนะครับ อ่าผมมีตัวของเจ้าหนอนเอ็ดเวิร์ดนะก็น่าจะผ่านไม่ยากนะครับบราเวทนี่ก็ได้ฟรีมานะโอ้แต่ดูตัวเพื่อนผมนี่แบบว่า น่าจะเปิดจากกาชามานะครับ นี่ตัวนี้ผมเปิดจากกาชามานะ ค่อนข้างจะเท่นะครับ บราวสไนนะครับ เดินช้านิดนึงนะ แต่ยิงค่อนข้างจะหนักนะครับ คือตอนนี้เนี่ย เท่าที่ดูมานะครับ มีตัวซัลลี่นะครับ สายเดสเพราโดนะครับ ตัวเขียวๆอ่ะ ดูท่าทางจะดีที่สุดในเกมตอนนี้นะ เพราะว่ามันยิงหนักมากครับ ยิงหนักแล้วก็มีความถึกนะ อ่ะมาครับ ตรง ค่าลักนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ค่าลักนี่คือเรานำตัวละครตัวเดียวกันนะ มาตีบวกนะ เพื่อเอาค่าลักนะ การเอาตัวละครตัวเดียวกันมาตีบวกเนี่ย เวลไม่ได้ขึ้นสูงนะ เวลไม่ได้ขึ้นไวนะครับ เวลขึ้นไวเนี่ย เอาตัวไฮนะครับ เอาตัวไฮมาตีบวก จะเวลขึ้นไวอ่ะแต่ถ้าเกิดเอาตัวเหมือนกันนะครับ มาตีบวกเนี่ยก็จะได้ค่าลักนะครับ อ่าอย่างของผมเนี่ยรวมนะเป็นรวมทีมนะครับ ค่าลักรวมก็ อ่ะนี่มายังไงเนี่ยคนนี้ไม่รู้จักเลยครับ อ่ะไม่รู้จักก็ไปกันต่อเพื่อนผมหายไปไหนคนหนึ่งละ อ่ะไปดูกันต่อครับยี่สิบเจ็ดแล้วเจอแซนครับแซนบอกเลยว่าแซนโคตรเก่งเลยนะ แซนนี้ถึกมากเลยนะครับผมเปิดไม่ได้นะ เดี๋ยว อดใจดีกว่าครับผมเนี่ยอย่างที่บอกครับใครที่เพิ่งเล่นกันใหม่ๆแนะนำว่า อ่าเปิดเปิดกาชา F ไปก่อนกาชา F ตัวเจ๋งๆก็มีนะครับ ตัวเจ๋งๆมีอยู่เหมือนกันนะ ตีบวกเวลตันนี่ก็ไปตะลุยได้หลายด้านนะครับ ที่เหลือก็ พึ่งเพื่อนเอา <laughs> พึ่งเพื่อนเอานะเวลาที่ไปเจอด่านแบบยากจริงๆนะครับก็ไปพึ่งตี้เอานะเพราะว่าหลายๆคนนี่ก็ตัวโหดมาก อย่างคนที่สามที่มาช่วยนี่แบบว่า เฮ้ยตัวเขาแบบตัวเขาแจ่มเนี่ยแซลลี่ตัวนี้ที่ผมบอกอะเดสเพราโดนะครับ ก็ในกาชาก็มีนะครับแล้วก็ในส่วนที่ เอาไปแลกนะครับเอาตัวห้าดาวไปแลกลูกแก้วเนี่ยสิบลูกนะครับก็ไปแลกได้นะแต่ผมว่าตรงนั้นน่าจะใช้เวลามากพอสมควรยกเว้นบางคนนะบางคนอาจจะแบบว่า คือเก็บโหดๆอ่ะก็ไม่แน่อยู่เหมือนกันนะเก็บโหดๆผมว่าน่าจะได้นะครับ เอ่อปั้นตัวสี่ดาวเป็นห้าดาวนะครับแล้วก็ ขายทิ้งเลยครับ
もう少しスリルが欲しかったな。
สิบตัว ไม่ยากเย็นนะแต่ใช้เวลานานเอาประมาณนี้ยกเว้นคนที่แบบเก็บโหดมากๆนะครับ อ่ะเนี่ยตรงนี้ครับที่เป็นรูปดอกไม้นะครับก็คือค่าลักนะใครที่มีตัวซ้ำกันเยอะเนี่ยก็ตีบวกจะได้ค่าลักเยอะนะครับค่าลักยิ่งเยอะก็จะมีโอกาส drop ของพิเศษได้ดีขึ้นนะครับมันจะเต็มที่เอ่อยี่สิบห้านะยี่สิบห้านะครับ มาเหมือนเกมลายปังย่าเลยนะครับลายปังย่าเนี่ยใช้ชุดเหมือนกันใช้ไม้กอล์ฟเหมือนกันนะครับเพื่อเอาค่าลักนะครับไม่ได้เอาให้มันตีบวกเวลไวๆนะเอาค่าพิเศษครับ อ่ะมาดูรอบนี้ ใครจะเข้ามาบ้าง <laughs> เฮ้ยจะจบอยู่แล้วจะจบอยู่แล้วช่วยเข้ามากันหน่อย อ่ะไม่เข้าใช่ไหมไม่เข้าผมเอา ไอ ดี ที่สามผมเข้าไปแล้วนะอ่ะคนเดิมเข้ามาอีกแล้วนะครับ อ่ะไม่เป็นไรครับเขามีตัวโหดนะมีตัวโหดนะครับเออคนนี้ผมไม่รู้จักนะคือผมไม่แน่ใจรู้สึกว่าถ้าเกิดคนที่เป็นเพื่อนใน list เราเนี่ยเขาจะขึ้นมาเป็นชื่อนะครับ แต่ของผมนี่ไม่มีนะ ก็เลยไม่รู้นะครับว่า คืออะไรนะครับ รู้แต่ว่าตัวนี่โคตรโหดเลยนะ อ่าผมเอา ตัวนี้แจมเข้าเลนในแล้วนะครับ แต่ละด่านอย่างที่บอกนะครับว่าไม่เหมือนกันบางด่านก็มีเลนเดียวนะครับถ้าเป็นปกติก็จะมีสามเลนนะครับ โอ้เลเวลหนึ่งเองนะเลเวลหนึ่งยังไม่ได้ไป up skill แน่ๆเลยครับ ก็เริ่มยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่า ตัวตัวพี่หมีบราวน์นี่ก็ค่อนข้างจะโหดใจได้เลยนะเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยได้ตัวหนอนตัวหนอนนี่ถือว่าเป็นตัวเก่งเลยนะผมเห็นบรรดาคนที่แบบว่าเอ่อไปด่านไกลๆแล้วอะ ฟาร์มแบบโหดๆแล้วนะครับคือเขาปั้นตัวนี้ไปแบบเวล หกสิบเจ็ดสิบแล้วนะครับคือตีบวกกันแบบ โหดมาก <laughs> อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดใครมีทีมตี้โหดๆเล่นกันบ่อยๆนะ มีเพื่อนเยอะๆนะครับไปเกาะตี้นะครับเกาะเก็บของเก็บอะไรต่างๆนะครับบอกได้เลยว่าสนุกนะ เออ อ่ะมาครับ ยี่สิบเก้าแล้วโอเคผมซื้อเลยนะครับ อ่ะน้ำยาสีรุ้งนะครับเพราะว่ามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย เออต้องเคลียร์มังกรก่อนนะครับจะได้ ตั้งตี้ให้เพื่อนๆเนี่ยมาฟาร์มได้นะฟาร์มมังกรนะครับ อ่ะมาลุยกันครับ rank ยี่สิบห้าแล้ว ไอ ดี สองของผมเนี่ย ไอ ดี สองของผมที่เพิ่งขึ้นมาอ่ะคนนี้ท่าทางจะมาอยู่ช่วยกันยาวๆแล้วนะครับ ไอ ดี สองที่ผมเพิ่งสร้างมาไม่ถึงหนึ่งวันนะ ไป rank สิบแปดแล้วนะครับค่อนข้างจะไวอยู่เหมือนกัน อ่าด่านนี้ตัวเอ็ดเวิร์ดตีถึงไหมเนี่ยน่าจะถึงนะถ้าถึงนี่ผมจะได้ปล่อย เลนริมนะครับ ผมไม่ได้เอาตัว สายฮิวมาเลยนะ คือเป็นตัว damage ล้วนเลยครับ สี่ตัวที่ผมใช้เนี่ย จะไหวกันไหม อ่าผมเอาหมี sniper นะครับไหวไหมเนี่ย เจอแซนเวลสี่สิบสี่น่าจะไหวนะ ทำ damage ได้อยู่นะครับ โอ้โหด่านนี้ก็ดูยากแล้วนะ ผมปล่อยเอ็ดเวิร์ดไปแล้วนะครับ เลนกลางไม่มีเลนกลางไม่มีใครดูโอเคเลนขวาเอ็ดเวิร์ด เข้าไปถึงแล้ว ผมเล่นล่อเลนขวาอย่างเดียวแล้ว ตายไปหนึ่งตัวครับมีเพื่อนล่อหน่อยเพื่อนล่อให้หน่อยเออ อ่ะลูกน้องตายหมดแล้วครับ เลือดน้อยครับอย่างที่บอกผมว่าไอ้พวกเอ่อด่านฟาร์มต่างๆเนี่ย เลือดบอสยังดูโหดกว่านี้อีกนะ แต่เดี๋ยวค่อยไปเจอมังกรนะครับผมไปตีมังกรแค่ไม่กี่ทีเองนะเพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่นแค่ประมาณ สามสี่ วันนะครับ ก็ผ่านได้อยู่นะเพราะว่าไปเกาะเพื่อนเขานะครับ นี่เปลี่ยนมุมมองได้นะเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ โอเคเรียบร้อยโอ้โหดูแต่ละตัวนะค่อนข้างจะใช้ได้ครับอันนี้คือตีบวกกันมาเต็มแล้วเนี่ย ก็แค่นี้ก็โหดแล้วครับแต่มีคนโหดกว่านี้อีกเยอะนะเออเห็นแล้วแบบว่า สุดยอดครับฟาร์มกันโหดมาก ที่ฟาร์มเยอะนะ เดี๋ยวไว้จะมาทำคลิปให้ดูนะครับอ่ะบทที่สิบห้าแล้วไปเจอมังกร มาดูกันว่าจะรอดไหม <laughs> มังกรครับนี่มังกรออกมาแล้ว อ่ะจัดไป โอเคมาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับด่านมังกรอ่ะผมต้องจบให้ได้แล้วล่ะ คือถ้าเกิดแพ้มันก็ได้เล่นใหม่นะเมื่อกี้หลุดออกมาเละเทะเลยครับ สู้ลำบากนะ คือต้อง จัดตัวดีๆนิดนึงนะครับ อ่ะเพื่อนมาไหมมาไหม โอเคมาแล้วหนึ่งคน <laughs> อีกคนนึงมา มาไหมมาไหม อ่ะขึ้นมาแล้วโอเค ไปลุยกันครับเออรอบนี้จะไหวไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะผ่านมังกรได้ไหมมังกรโหดครับโหดเลยครับ คือเป็นด่านที่เขา ฟาร์มกันนะครับ นอกจากด่านเก็บเวลเก็บอะไรทั่วไปเนี่ยก็เป็นด่านที่เอ่อเขาใช้ฟาร์มกันอยู่นะ อ่ะปล่อยหนอนไปนะครับ อ่า trick ของด่านนี้ก็คือ เข้าไปสู้ที่เลนข้างนะครับ เข้าไปสู้ที่เลนซ้ายขวานะครับ ตรงกลางนี่ไม่ต้องปล่อยเยอะเท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยวดูว่าจะรอดไหมไม่ได้เอาตัวใส่ buff ไปเลยนะครับ อ่ะตรงกลางโดนยิง ตายสิ <laughs> ตรงกลางโดนยิงตายสิครับ เอามา จะรอดกันไหมรอบนี้ โอเคหนอน dash หน่อยหมุนเข้าไปแล้ว ขอทางขวาขอทางขวาด้วยเพื่อน <laughs> ขอทางขวาด้วย โอ้หนอนมันทน damage ได้แบบยังไม่เท่าไหร่นะ ผมว่าคงต้องใช้ตาหนอนผมคงต้องปล่อยตาหนอนอย่างเดียวอะ อ่ะกวาดมากกวาดมาก ตรงกลางมีคนช่วยไหม โอ้โหแร่วิ่งช้ามาก แร่วิ่งไม่ขึ้นเลยอะ นอนอ่ะมาได้แดชสักหนึ่งที โอ้โหต้องเข้าซ้ายละ ซ้ายเข้าถึงไหม โอ้โหตายเรียบหมดเลย โอ้โหสุดยอดครับ มังกร เรียกเงากลับคืนนี่คือจะชุบชีวิตขึ้นมาหนึ่งตัวนะ ผมว่ามันก็ยังดูไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ อ่ะมีลุ้นมีลุ้นอยู่นะอ่ะดัชเข้าไปปุ๊บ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 เออ โอ้โหจะโดนตายหมดไหมเนี่ย อ่ะมากวาดกระดาน โอ้โหหนอนไม่รอดหนอนไม่รอดแล้ว เฮ้ยตัวนี้ถึกพอไหมเนี่ย โอเคหนอนไปขวาแล้ว เฮ้ยผมว่าชนะได้อยู่นะเนี่ย เพราะว่าพลังเหลือน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว Hurry Up น่าจะปล่อยออกมาได้เยอะๆนะเพราะว่าบอสไม่มี heal นะครับ บอสไม่มี heal นี่ก็โอเคหน่อยนะ โอ้โหโดนยิง กระเด็นกระดอนเลยครับเอาผมซัดเข้าบอสเลยครับลดไหม อ่ะโอเคลดมาห้าร้อย เวลาเหลือน้อยแล้วว่า ต้องจัดการลูกน้องครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเลนไหนจะเข้าได้บ้าง เออ เลนไหนจะฆ่าได้บ้างเนี่ย อ่ะมา เลนนี้ก็เลนนี้ ยืนไม่อยู่ครับโอ้โหออกมาตายเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมต้องหาเลนว่างๆแล้ว อ่ะโอเคสายโล่งครับ เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีจะตายไหม ตัวขวาเพื่อนผมถึกมาก อ่ะนอนไปอีก Hurry up ยัง hurry up ยังอ่ะ hurry up อ่ะหมีหมีหมี โอเคหนึ่งนาทีสุดท้าย อ่ะน่าจะผ่านโอ้โห ว่าสุดยอด สุดยอดมากเฮ้ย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 ยังยังยัง เหลือพันกว่าโอ้โหแต่ว่า ตายแล้วตายแล้วตอนนี้ ต้องยัดเข้าเลนเดียวแล้วครับ อ่ะเพื่อนโอเคเพื่อน save ชีวิตมาละ นอนไป dash หน่อยถ้าไม่ตายเครื่องสุดท้ายเครื่องสุดท้ายหนอนผมก็ยิงแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอามาอีกนิดนึง skill ออกเลย ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้โห โอ้โห ฟาร์มกันทั้งวันเลยเนี่ยผมว่าเล่นมังกรนะครับ ผ่านโคตรยากเลยนะ อ่ะเพื่อนผมทั้งนั้นเลยครับนี่เย่เย่กันเลยครับ โอเค ผ่านจนได้แล้วนะครับผมก็ได้ด่านฟาร์มแล้วเพราะว่าเพื่อนๆผมไปถึงอ่าสามขีดสามสิบกันหมดแล้วแล้วก็มากดดันเนี่ยให้ผมเนี่ยให้มาเล่นให้จนจบนะครับจะได้มีด่านไปฟาร์มนะเอาโอเคมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง รางวัลในการเคลียร์ครั้งแรกนะครับก็ได้ตั๋วกาชาฟรีโอ้โหของนี่แบบ <laughs> ได้ติ๊บจอยมากนะ อ่ะเพื่อนผมนี่ครับค่ารักมีอยู่เก้าโอ้พี่หมีบราวสิบสามบราวสิบสามด้วยนะสักลายเรนเจอร์นะครับโอเควันนี้ก็มาเคลียร์มังกรให้ดูกันนะครับคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะแต่ก็เรียกได้ว่า มันก็แบบอึดอัดนะครับผมว่าเล่นด่านมังกรนี่คือค่อนข้างจะอึดอัดอยู่พอสมควรนะ อ่ะแต่ว่าเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคเกมนี้ผมมองว่าสนุกสนานเข้ามาเล่นดูนะครับหาทีมตี้แบบเจ๋งๆซะหน่อยอ่ะผมว่า รับรองเล่นกันสนุกเลยนะแต่อย่างที่บอกนะครับเกมนี้กินแบตนิดนึงก็ต้อง save save แบตไปหน่อยนะอ่ะผมกด skip ข้ามละเพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรครับดูว่ามีได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะ อ่ะโอเคไม่มีอะไรครับผมก็ได้อ่า ปลดล็อกประตูห้วงเวลาที่บิดเบี้ยวแล้ว น่าจะเป็น พี วี พี หรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวผม ทำคลิปหน้าให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะโอเควันนี้มาเคลียร์ World สามนะครับก็ไปตีบอสนะครับ ผ่านมาเรียบร้อยนะครับน่าจะเป็นด่าน พี วี พี นะเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำให้ดูกันนะครับว่า พี วี พี เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ